ตอง พรุ่งนี้ตองก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วอะตองโทรหาพ่อแม่ตองนะให้เขาเนี่ยกลับมารับตองไปอยู่บ้านก่อน แล้วตองเนี่ยก็ไปพักฟื้นที่บ้านท่านสักเดือนหนึ่งก่อนนะ พอดีว่าพี่กับครอบครัวเรามีไปเที่ยวพัทยากัน รอบนี้น่าจะไปสักประมาณหนึ่งเดือนอะตองถ้าพี่กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะรีบไปรับตองกับลูกเลยนะ
พี่พี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงคะ นี่ตองเพิ่งจะคลอดนะคะแล้วก็กำลังจะออกจากโรงพยาบาลอยู่แล้วด้วยอะ ทำไมยังคิดจะไปเที่ยวกันอีกอะคะ แล้วทำไมคะ ทำไมตองถึงอยู่บ้านตัวเองเพื่อพักฟื้นไม่ได้ ทำไมจะต้องกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ของตองด้วยล่ะคะ แล้วพ่อแม่พี่เนี่ยเขาไม่คิดจะดูแลตองไม่คิดจะดูแลหลานเขาบ้างเลยหรือไงคะ
ตอง ก็พอดีว่าพี่ชายพี่อ่ะเขามีแฟนใหม่แล้วแฟนเขาอยากไปเที่ยวทะเลมากนะ พอพ่อแม่พี่ได้ยินแบบนั้นอ่ะเขาก็มองว่าดีเหมือนกันจะได้ไปทำความรู้จักลูกสะใภ้ให้มากขึ้นด้วย อีกอย่างอ่ะพี่จองตั๋วเดินทางพรุ่งนี้แปดโมงเช้าถ้าทุกคนไปกันหมดอ่ะไม่มีใครอยู่บ้านถ้าตองกลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่มีใครดูแลตองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตองรีบกลับไปอยู่ให้พ่อแม่ดูแลดีกว่านะ
นี่ครอบครัวพี่เขาคิดอะไรกันอยู่คะ ทั้งที่ทุกคนก็รู้อะว่าตองเพิ่งจะคลอดลูกแล้วจะออกจากโรงพยาบาลอยู่แล้วอะ ทำไมทุกคนถึงคิดจะไปเที่ยวกันอีกอะคะ เอาจริงๆเนี่ยแม่พี่ครอบครัวพี่จะไปเนี่ยตองไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แต่พี่เป็นพ่อคนแล้วนะ พี่ยังคิดจะไปกับพวกเขาอีกเหรอในสายตาพี่เนี่ยมันมีตองกับลูกอยู่บ้างไหม
ตอง ก็พ่อแม่เขาลากพี่ไปด้วยอ่ะอีกอย่างเนี่ยพี่มีเรื่องสำคัญต้องไปจัดการพี่พูดไปตองก็ไม่เข้าใจหรอก พี่กับครอบครัวเนี่ยเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานแล้วนะรอบนี้ไปแค่เดือนเดียวเอง และพี่คิดว่าพ่อแม่ตองอ่ะเขาก็มีตองเป็นลูกคนเดียวเขารักตองมากถ้าตองไปอยู่บ้านเขาเนี่ยเขาต้องดูแลตองอย่างดีแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยตองรีบโทรหาพ่อแม่เลยนะ และพี่มีธุระพี่ต้องรีบไปจัดการก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวพี่มารับตองกับลูกนะโอเคนะตองพี่ไปก่อนนะ
พี่ทีม
แม่ครับ ประตูไขไม่ได้อะแม่
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ทำไมกุญแจบ้านมันถึงไขไม่ได้มันไม่ใช่เป็นบ้านเราแล้วหรอหรือว่าเราเข้าผิดบ้าน
ผมก็ไม่รู้อะแม่ ตองไม่ได้บอกอะไรผมเลยนะเรื่องตกแต่งบ้านอะไรเนี่ย
เอาทีมงั้นแกก็รีบโทรหาตองสิแล้วถามว่าทำไมกุญแจมันถึงไขไม่ได้
ได้ครับแม่ ตอง ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ กุญแจที่พี่มีอ่ะมันไขเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ แล้วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในบ้านเขาตกแต่งอะไรอ่ะตอง นี่ตอง ตองอยู่บ้านพ่อแม่ตลอดเดือนนี้เลยใช่ไหม ตองพอรู้ไหมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว นี่พี่กลับกันมาแล้วเหรอคะ ตองเห็นพี่ก็ไปเที่ยวกันสนุกดีนี่ เห็นยังโพสต์เช็คอิน แล้วก็โพสต์รูป รูปครอบครัวกันเยอะแยะเลยไม่ใช่เหรอ อ่ะแล้วนี่ตอนนี้กลับมากันทำไมอะคะ แต่ว่าพวกพี่เนี่ยยังเที่ยวกันไม่สนุกหรอก ไปเที่ยวต่อสิ ไปอีกหลายๆเดือนเลยก็ได้นะ
นี่ตอง ตองจะต่อว่าพี่ใช่ไหมอ่ะ พี่บอกตองแล้วไง ว่าพี่ไปครั้งเนี้ยพี่มีธุระจริงๆอีกอย่างเนี่ย แฟนใหม่ของพี่น็อตเนี่ยเขาต้องการจะไปเที่ยว เขาบอกว่าการไปเที่ยวเนี่ยมันทำให้เห็นธาตุแท้คน พ่อแม่ก็เลยลากพี่ไปด้วยไง
เอาจริงๆนะ พ่อแม่หรือครอบครัวพี่จะไปเที่ยวเนี่ย แล้วไม่อยู่ดูแลตองตองไม่ว่าเลยนะ แต่พี่กลับไปกับพวกเขาด้วยอะ พี่คิดบ้างไหมว่าตองจะรู้สึกยังไง ตองจะเสียใจหรือเปล่า พี่เป็นสามีของตอง เป็นพ่อของลูกตอง ตองอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตผ่าคลอดลูกให้กับพี่อะ ตองยังไม่ทันออกจากโรงพยาบาลอะพี่ก็ไปเที่ยวกับครอบครัวพี่แล้วอะแบบนี้มันสมควรแล้วเหรอ ในฐานะที่พี่เป็นพ่อคนแล้วก็เป็นสามีของตองมันถูกต้องแล้วใช่ไหม
ตอง งั้นพี่ถามตองจริงๆนะ ว่าพี่เป็นพ่อและเป็นสามีที่ไม่ดีตรงไหนอะ อีกอย่างที่พี่ไปรอบเนี้ย พี่ก็มีธุระที่พี่ต้องไปจัดการ ตองจำได้ไหม ที่พี่เคยบอกตองว่าพี่อยากทำธุรกิจ อยากเป็นเจ้าของกิจการน่ะ รอบเนี้ยเขาบอกว่าที่ชลบุรีเนี่ยค้าขายดีมากนะ พี่ก็เลยไปดูตลาดที่นั่นน่ะ แล้วพี่ก็พบว่าที่ตลาดชลบุรีเนี่ยยังไม่มีเสื้อกันหนาวขายเลย เราไม่มีคู่แข่งแน่นอน ตอนนี้หน้าร้อน การขายของนอกฤดูเนี่ยมันกำลังฮิตเลยนะตอง พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะนำเสื้อกันหนาวเนี่ยไปขายที่นั่น ตองเชื่อพี่นะ มันต้องขายดีแน่นอนอ่ะ ตองควรจะดีใจกับพี่นะ ไม่ใช่มาต่อว่าพี่แบบเนี้ย
ใช่เลยลูก ลูกชายแม่เนี่ยได้แม่มาเต็มๆเลยนะ ลูกเนี่ยเกิดมาเพื่อธุรกิจแท้ๆเลย เป็นลูกจ้างในบริษัทอ่ะ มันก็เท่านั้นเองเสียของหมด ทีม เดี๋ยวถ้าทีมเปิดกิจการแล้ว แม่จะหาเมียใหม่ให้ทีมเลยนะลูก ที่มีลูกชายให้กับแม่ด้วย พอแล้ว แกไม่ต้องพูดพร่ำถึงเมียแกแล้ว แกก็ถามมันไปเลย ว่าตกลงอ่ะมันจะเอายังไงกับบ้านนี้ มันจะมาเปิดประตูให้ไหม แกไม่ต้องไปอ้อนถามมันอะไรเยอะ
ไม่ต้องถามอะไรเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าบ้านนั้นน่ะตองขายไปแล้ว เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็คงจะเปลี่ยนลูกกุญแจ แล้วก็คงจะรีโนเวทบ้านใหม่นั่นแหละ พี่จะเข้าบ้านไม่ได้มันก็ไม่แปลกอะไรนะ
ตอง นี่ตองพูดว่าอะไรอ่ะ ตองบ้าไปแล้วเหรอ ตองขายบ้านหลังนั้นทำไมอ่ะ ตองไอ้บ้านหลังนั้นน่ะเราสองคนใช้ชีวิตคู่มาด้วยกันเลยนะแล้วตองไม่ปรึกษาอะไรพี่เลยอ่ะทำไมตองทำแบบนี้แล้วพี่จะไปอยู่ไหนอะตอง
ใช่ตองแกก็แค่ให้ตระกูลเราได้แค่ลูกสาวเท่านั้นเองแกอย่ามาทำเป็นใหญ่เลยแกคิดจะขายบ้านเหรอได้งั้นต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าแกหลอกพวกฉันแม่บอกไว้เลยนะแกรีบมาเปิดประตูให้แม่เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นวันนี้ฉันจะแสดงให้แกเห็นว่าใครใหญ่ใครเล็กกันแน่
บ้านหลังนั้นเนี่ย พ่อแม่ตองเขาซื้อให้ตองแล้วมันก็เป็นชื่อของตองเพราะฉะนั้นตองก็มีสิทธิ์ทุกอย่างไม่ว่าตองจะทำอะไรตองก็ทำได้หมดอะ แล้วบ้านเนี่ยตองก็ขายไปแล้ว ขายไปในราคาถูกด้วยนะคะ ตองแนะนำนะ พวกพี่เนี่ยอย่าไปยืนเกะกะขวางทางหน้าบ้านคนอื่นเขาเลย เพราะว่าถ้าเจ้าของบ้านเขาเห็นเข้าเนี่ยเขาอาจจะโทรแจ้งตำรวจจับข้อหาก่อกวนก็ได้นะ เผลอๆเนี่ยสุดท้ายต้องไปนอนในห้องขังกันอีก ตองเตือนได้แค่นี้แหละนะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกสาวตองเนี่ยเขาจะไม่ไปอยู่เป็นภาระให้กับบ้านพี่แล้วนะ เพราะว่าตองย้ายชื่อลูกเนี่ยเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านพ่อแม่ตองเรียบร้อยหมดแล้ว ตองไม่ยอมให้ลูกตองเนี่ยอยู่กับครอบครัวพี่ต่อไปหรอกนะ
นี่ตอง ตองเอาชื่อลูกเนี่ยไปเข้าทะเบียนบ้านพ่อแม่ตองได้ไงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวเนี่ยเขาก็เป็นลูกพี่นะตอง ตองทำแบบเนี้ยมันเกินไปมากเลยนะ นี่ตองอยากจะหย่ากับพี่จริงๆใช่ไหม
พี่ทีม พี่ก็ไม่ได้โง่นี่ ใช่ ตองจะหย่ากับพี่แล้วตองก็เตรียมเอกสารไว้แล้วด้วย ตองให้ทนายร่างไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ก็คงจะได้รับเอกสาร แต่ก่อนเนี่ยตองเคยคิดนะ ว่าพี่เป็นคนดีเป็นคนกตัญญูดูแลพ่อแม่ ถึงแม้ว่าพี่เนี่ย จะไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยไม่ได้มีฐานะดี แต่พี่ก็เป็นคนที่ขยันทำงาน ตองก็เลยเลือกที่จะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่กับพี่ แต่ตองไม่คิดเลย ว่าพี่จะเป็นลูกแหง่ได้ขนาดเนี้ย พี่เชื่อฟังพ่อแม่ครอบครัวพี่ทุกอย่าง ไม่ว่าแม่พี่จะพูดอะไรพี่ก็เชื่อฟังเขาหมด แล้วพ่อแม่พี่เนี่ย มันก็นิสัยแย่ดูถูกลูกผู้หญิงด้วยกัน ตั้งแต่ตองคลอดลูกสาวเนี่ย แม่พี่เขาไม่เคยคิดจะสนใจไม่เคยคิดจะมาเยี่ยมเลยสักครั้งด้วยซ้ำ แล้วพี่เนี่ย พี่เป็นสามีตองพี่ไม่เคยทำหน้าที่สามีเลยแล้วพี่ก็เป็นพ่อของลูกแต่พี่ไม่เคยคิดจะดูแลลูกเลยสักครั้ง ก่อนตองจะออกจากโรงพยาบาลแค่วันเดียวพี่ก็กลับไปเที่ยวกับครอบครัวพี่หน้าตาเฉยอะ เอาจริงๆนะ ผู้ชายแบบเนี้ยตองจำเป็นต้องเก็บไว้ด้วยเหรอ
อะไรอะตอง นี่มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ไปเที่ยวกับครอบครัวแค่เดือนเดียวเองนะตองมันรุนแรงมากเลยเหรอตอง อีกอย่างเนี่ยพอพี่กลับมาเนี่ยพี่โทรหาตองคนแรกเลยนะ แบบเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าเป็นห่วงละตอง ตองก็แค่คลอดลูกเองอะมันเป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะตอง
ใช่ลูกชายฉันพูดถูกตองแกก็แค่คลอดลูกได้ลูกสาวแกจะมาอวดอะไรนักหนาทีมครั้งเนี้ยแกอยากให้เมียแกสูงขึ้นกว่านี้นะไม่อย่างนั้นน่ะมันต้องฉี่ใส่หัวเราแน่ๆ
จะพูดอะไรก็พูดกันไปเลยค่ะ ตองไม่อยากฟังอะไรพวกพี่พูดแล้ว แล้วตองก็ไม่อยากพูดอะไรมากอีกต่อไปแล้ว พรุ่งนี้พี่ก็ไปเจอตองที่เขตก็แล้วกัน แค่นี้นะคะ
ตอง ตอง ตองอย่าทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะพี่ขอโทษจริงๆนะ ถ้าตองต้องการเนี่ยพี่จะไม่ไปเที่ยวแล้วพี่จะอยู่กับตองกับลูกนะ
มันสายเกินไปแล้วล่ะค่ะ พี่รู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะตองเจ็บแค่ไหน กว่าตองจะคลอดลูกออกมาได้ พี่รู้ไหม ว่าตองรอให้พี่เข้าไปในห้องคลอด เข้าไปอยู่ข้างๆตอง แต่พี่กลับเลือกที่จะไปเที่ยวกับแม่พี่กับครอบครัวพี่
แกเป็นนางเอกเหรอแกจะเอาอะไรกันแน่อ๋อแกจะเอาเงินเหรอตระกูลฉันน่ะไม่มีเงินหรอกนะ
ใช่ค่ะ ที่แม่พูดมันก็ถูกค่ะ ครอบครัวแม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ตองเองก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากครอบครัวแม่เลยนะคะ ตอนเนี้ย ตองต้องการแค่ชีวิตของตองคืน ส่วนลูกเนี่ย ตองก็จะดูแลเอง ไม่จำเป็นต้องมีพ่อแบบพี่มาคอยดูแลแล้วค่ะ
ตอง แล้วเรื่องลูกอ่ะพี่จะได้เจอลูกบ้างไหม
พี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกโตขึ้นแล้วลูกถามตองเนี่ย ตองก็จะบอกว่า พ่อเขาเนี่ยไปเที่ยว แล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย
เอาล่ะ ถ้าทั้งคู่นะครับ คุยกันเรียบร้อยแล้ว เชิญเซ็นครับ
ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าสิ่งที่ตองทำมันถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนเห็นด้วยเนี่ย คอมเมนต์บอกตองด้วยนะคะว่าเห็นด้วย ขอบคุณนะลูก ที่ลูกทำให้แม่รู้ว่าไม่มีใครสำคัญไปกว่าลูกอีกแล้ว ชีวิตเราสองคนต่อไปนี้ จะไม่มีใครทอดทิ้งเราได้อีก